สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับเช้ามื้อนี้เช้าของวันที่ 26 นะครับ26 นะครับสิพา FC ทางช่องครับมาติดตามครับตัวเลขแนวทาง FC ขอกันมาหลายครับ เป็นเลขชุดดับบนของพ่อกล้วยนะครับ หลังจากเขาปล่อยชุดดับล่างไปแล้วแล้วก็แนวทางชุดเลขเกิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นชุดล่างชุดบนของพ่อกล้วยก็ปล่อยไปแล้วครับ ชุดเลขเกิดนะครับ ดับล่างปล่อยไป FC ก็เรียกร้องขอกันมาหลายนะครับสำหรับชุดดับบน เสาร์นี้นะครับทางแอดวิไลครับพ่อกล้วยได้ส่งตัวเลขแนวทางชุดดับบนมาให้แล้วนะครับกสิเอามาฝากมาต่อที่ทางช่อง ที่เราค่อยกัน สำหรับ FC นะครับที่ ว่านะครับ ให้เศร้าเอามาลงครับ ชุดเด็กดับนะครับกะมีดับยูดับยูแน่ นะครับกับบว่ากัน เอาครับสำหรับงวดนี้นะครับทางแอดวิไลกับพ่อกล้วยได้พูดคุยกันแล้ว ถ้า 30 ธันวาคม 2566 นี่ W ทางพ่อกล้วยกับแอดวิไลสิเป็นคนพิจารณาเองนะครับเอา พูดให้ FC คุณพ่อคุณแม่เข้าใจตามนี้นะครับแล้วก็สำหรับผู้มักผู้ชอบ เฮาก็ลงให้นะครับสำหรับผู้บ่มักบ่ชอบงวดนี้ก็ขออภัยไว้ก่อนเฮาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวถ้า W จังใด แอดวิไลกับพ่อกล้วยสิพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ ชุด ดับบนมักชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเอาการคอมเมนต์เฮานะครับก็ให้เบาๆนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับให้เบาๆให้พอประมาณนะครับเฮาก็ต้องคิดเห็นใจ นักคำนวณเพิ่นนะครับกว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขแนวทางมา บ่ว่าสิเป็นสำนักต่างๆนะครับ ก็ถือว่า ยากพอสมควรนะครับเฮาก็คอมเมนต์ให้กันพอสมควรนะครับเพราะว่าแนวทางของเพิ่นเขาFC ก็ว่าดี แนวทางหลุด เฮาก็บ่ต้องไปซ้ำเติมกันครับเอาพอประมาณเด้อครับสำหรับคอมเมนต์นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางชุดดับบนพ่อกล้วยนำกัน 30 ธันวาคม 2566 ครับ ครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเขียนแป๊บเดียวนะครับ รอแป๊บหนึ่งเด้อครับแคปหน้าจอไปนำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นกะ นะครับเขียนไปนำเลยเบิ่งจำเอาก็ได้นะครับ FC เขียนแป๊บเดียวนะครับใส่เวลาบ่โดนนะครับ ว่าสิบ่ลงให้นะครับ FC ก็ขอมาหลายพอสมควรนะครับ สำหรับชุดดับ ของพ่อกล้วย30นี่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ FC สำหรับผู้บ่มักเด้อครับบ่เป็นหยังนะครับ นานาจิตตังนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลสิพิจารณาเองนะครับถ้าพ่อกล้วยดับบ่อยู่งวดนี้นะครับ เดี๋ยวพูดคุยกันกับพ่อกล้วยนะครับ บ่เป็นหยัง ใจเย็นจักหน่อยเด้อครับ FC ครับเพราะว่า พ่อกล้วยนะครับก็ถือว่า แอดวิไลเคยบอกนะครับ ดับ เยอะกว่าหมู่นะครับที่เคยเห็นมานะครับแนวทางชุดเลขดับของพ่อกล้วยนะครับ1441นะครับ พ่อกล้วยก็เว้าอยู่ตลอดนะครับ FC ไปชนเลขดังเลขความฝันแม่นๆของไผ นะครับ พ่อกล้วยก็บ่ได้ห้ามเด้อครับให้ซื้อคือเก่าเพราะว่า เอาง่ายๆ FC เพราะว่ากองฉลากไม่มีเลขดับนะครับพ่อกล้วยดับเป็นแนวทางเป็นสูตรคำนวณของพ่อกล้วยก็เว้าอยู่ตลอดนะครับ FC ให้เข้าใจในจุดนี้นะครับดับเป็นแนวทางนะครับ ให้เข้าใจในจุดนี้นะครับเพราะว่าบางท่านฝันได้แม่นๆนะครับฝันว่าตัวนี้มานะครับ พ่อมาเบิ่งเลขดับพ่อกล้วย ก็สิโอ้บ่อยากลงทุนกับบ่แม่นนะครับเพราะว่า เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่า เฮาไป ฝันได้แม่นๆ ก็จัดเลยนะครับเพราะว่า กองฉลากไม่มีเลขดับบอกให้กันเข้าใจง่ายๆนะครับ ครับเดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ แคปหน้าจอไปนำ ช่วงนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ถือว่า ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับก็ให้จับตาแต่ละสำนักนะครับมาให้จับตาไปแต่ละสำนัก นะครับ แอดวิไลเคยเว้าเด้อครับ FC บางสำนักมาคลิปเดียวนะครับ หรือว่าอยากให้ทางแอดวิไลไปติดตามสำนักใดก็คอมเมนต์มาได้ บางสำนักก็มา2คลิปนะครับเฮาก็เบิ่งโค้งสุดท้ายนำนะครับบ่อยากให้ FC พลาดโอกาสนะครับแนวทางจากสำนักต่างๆนะครับ อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ ผู้มีหนี้มีสินก็สิได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ เอาง่ายๆกันเลย ครับสิแล้วแล้วครับ FC นี่เป็นชุดดับบนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ ดับบนนะครับ ดับล่างเขาปล่อยไปแล้ว แล้วก็ชุดเลขเกิดพ่อกล้วยเขาก็ปล่อยไปแล้วครับบ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC แคปหน้าจอกันนะครับ ใส่เวลาบ่หลายปานใดนะครับเป็นดับบนเด้อครับ ดับบน ครับบน เขียนให้ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีก ครับเป็นดับบนนะครับ ครับดับบน เอาครับสิทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับสิไปเร็วจักหน่อยนะครับเดี๋ยวกินเวลา FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอาครับเริ่มจาก 0440 1331 77 22 86 28 82 57 75 14 41 33 80 81ครับ 83 84 85 87 89 23 32 30 03 15 51 20 02 88 12 21 ตัวสุดท้ายก็คือ 44 นะครับเอานี่คือเป็นชุดดับบนของพ่อกล้วยนะครับเอา คือเว่าคือจากกันนะครับแอดวิไลสิพิจารณาเองกับพ่อกล้วยนะครับทางวันนี้ดับอยู่นะครับFC ผู้ขอมากก็ขอมานะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับเอาคอมเมนต์ให้กันก็พอสมมาภาควรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอกราบขอบบุญ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับปีใหม่ทางแอดวิไลก็บ่มีหยังหลายนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องที่น่ารักทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเดินทางไปไสมาไสโดยรถโดยล่านะครับก็ให้ตลอดปลอดภัย คุณพระนำคุ้มครองรักษา FC ทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ